มด้วยกัน ตื่นเต้นไหมคะ ต่อไปจะเหลืออีก สอง ทีมสุดท้ายสำหรับรอบชิงชนะเลิศนะคะ กับการประกวดในวันนี้ และทีมต่อไป โอ้โห วันนี้มา ห้า สาวเหมือนกันนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีม Spicy Girls
Queen card. I'm hot. My look and mood is spotlight. Queen card. I'm hot. I'm taking on the runway. Hey, you, my girl, me,
โอ้ยดีมาก
머리부터 발끝까지 눈부셔 빛이 나네. 저기 언니 아들 내 패션을 따라하네. 아름다운 여자의 하루는 다 아름답네. 이 파티에 준비된 birthday cake. 태어나서 감사해 every day. 네 쟁글은 내가 봐도 돼. Queen card, I'm hot. My look and mood is spotlight. 날 봐, I'm star, star, star. Queen card, I'm top. I'm twerking on the runway. I am a queen card. You wanna be the queen card? I'm a queen card. I'm a queen card. I'm a, I'm a, I'm a queen card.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  I'm a, I'm a, I'm a queen card. I'm a queen card. Look so cool, look so sexy, like Kim Kardashian. Look so cute, look so pretty, like Ariana. I wanna with you, papa. I wanna with you, papa.
이 파티에 준비된 blue champagne 태어난 걸 축하해 every day. 네 땡그란 내가 봐도 난
ปรบมือดังๆให้กับทีม Spicy Girls โอ้โห วันนี้มาแบบหวานซ่อนเปรี้ยว ห้าสาว สวัสดีค่ะ มีกองเชียร์ด้านหน้าด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ เหนื่อยไหมคะ <laughs> นี่ไงเมื่อกี้ครูซอฟบอกว่าเราจะต้องปลดปล่อยพลังน้องบอกขอปลดปล่อยบนเวทีเลย แนะนำตัวคนไหนก่อนได้เลยค่ะ มีห้าสาว เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิรุทัยปทุมมณีสุข ชื่อเล่นชื่อเด็กหญิงของขวัญค่ะ
น้องของขวัญ คนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอลิชาอุไรชื่นค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ
น้องต้นข้าว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชามามานามิมิยาสกิ ชื่อเล่นชื่อเธอค่ะ
น้องเธอ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัญชลิกาแสงจำปาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องติ่มซำค่ะ
น้องติ่มซำ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐพรวราวุฒิ ชื่อเล่นชื่อน้องอันปันค่ะ
น้องอันปัน โอ้โห ปรบมือให้กับห้าสาวอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ อุ๊ย รู้แล้วว่าอยากให้ใครพูดอ้อนขอคะแนนกรรมการ